โอเคครับผมท่านผู้ชมฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกมของ Gundam เอ่อ SD Gundam G Generation Eternal กันนะครับผมนะ ก็ไม่ได้นานมากจนลืมชื่อไปแล้วนะครับ ตอนแรกนึกชื่อไม่ออกแต่ไม่เป็นไรครับ คือวันนี้ผมจะมาสุ่มกาชาก่อนละกันนะครับ เพราะว่าผมก็ยังตามอัปเดตอยู่นะครับ ถึงแม้จะไม่ลงคลิปเลย แต่ก็ยังมีเข้ามาเล่นบ้าง แต่ทุกคนคงจะเห็นว่าพลังงานผมดองไว้เยอะมากนะครับ ดองเป็นแบบระดับ สองพัน เลยนะครับ สองพัน บวกเลยส่วนของ เอน จี พลังงานตรงนี้ หนึ่งพันหกร้อย โอเค ผมเคลียร์ไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับ แต่ก็ยังมีพยายามเข้ามาบ้างแล้วกันนะครับ แล้วก็มีหลายคนบอกว่าพี่ครับปล่อย ไอ ดี ให้ เอฟ ซี ไหม จริงๆก็อยากปล่อยเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะสามารถปล่อยได้หรือเปล่าจริงๆ หรือแบบเผลอๆบางทีผมอาจจะแกะเอ่อแวะมาเล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวไม่มี ไอ ดี เล่นอะไรประมาณนี้ครับ ก็น่าเศร้าอยู่ จริงๆก็อยากจะไปแบบสุ่มกาชาตอนที่มี Double O มา หรือว่าตอนที่มี Destiny แบบว่าชินมาแบบเท่ๆเลยแบบมาแบบกันดั้ม Destiny อะไรอย่างเงี้ยครับที่ยังไม่ใช่ณปัจจุบันนี้นะครับเนี่ยปัจจุบันมันก็มาแล้วนะครับในส่วนของภาค Destiny แต่ว่าจะเป็นร่างของแบบฟอร์สเอ่อร่างแบบฟอร์มอยู่ใช่ไหมที่แบบมีหลายร่างของตัวชินนั่นเองนะครับแต่ก็อยากได้เหมือนกันนะแต่ว่าวันนี้ผมจะมาสุ่ม สามหมื่น เพชรนี้คือ สามหมื่น ที่ผมไม่เติมนะครับได้มาจากสะสมเรื่อยๆก็คือปล่อยซึมเรื่อยๆแล้วเขาก็มีแจกมาเรื่อยๆจนถึง สามหมื่น เพชรเลยนะปัจจุบันนี้นะครับสามารถสุ่มได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยโลนะครับแล้วมาดูกันว่าหนึ่งร้อยโลเนี้ยผมจะได้ตัว เออเขาเรียกว่าอะไรดีนะ limited หรือเปล่านั่นเองนะครับตัว limited ของภาคนี้ก็คือกันดั้ม Hi New Gundam จริงเออ Hi New Gundam จริงครับของตัวอามุโรเลรู้สึกว่าในคลังผมเนี่ยจะมีอามุโรเลเยอะมากนะครับมีหลายแบบ หลายตัวมากเลยอ่ะเดี๋ยวขอดูซิว่าผมมีอามุโรเลอะไรบ้างนี่ครับหนึ่งตัวแล้วก็มีสองตัวอ๋อมีแค่สองตัวเท่านั้นนะครับแต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ประมาณนี้ฮะมาเดี๋ยวจะมาลองสุ่มกันนะครับว่าหนึ่งร้อยโลนี้ สามหมื่น เพชรจะได้ตัว limited ของ Hi New Gundam หรือเปล่าแล้วก็ มันจะออกแล้วด้วยนะครับแล้วก็ตัวใหม่ก็จะมาแล้วตู้ต่อไปนะครับก็ถือจะเป็นของใครเดี๋ยวผมดูก่อนนี่เลยนะครับตัวใหม่น่าจะเป็นของภาค Thunderbolt นะครับ Thunderbolt ใช่ไหม แล้วก็มีไซโคซาคุด้วยเท่มากแต่ว่าทั้งสองภาคนี้จะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไงดีอะระดับไม่ใช่ Limited เป็น unit ธรรมดานะครับไม่ใช่ Limited เลยทั้งสองอันนี้นะครับก็ไม่เป็นไรมา Hi New Gundam นะครับเดี๋ยวลองดูกันภาวนาว่าขอให้ได้ถ้าได้มาแค่ขั้นเดียวก็พอใจแล้วครับผมจะไม่ได้เอาเพิ่มเพราะว่าเดี๋ยวมันสามารถไปต่อยอดที่หลังได้นั่นเองนะครับเติมมากเติมน้อยเดี๋ยวน่าต่อยอดได้แต่ตอนเนี้ยสิบวันจะออกเหรอสิบ day เหรออุ้ยอีกนานอยู่แต่ไม่เป็นไรครับสุ่มมาเลยฮะ สิบโลแรกนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้มานานไม่สุ่มมานานดูทีว่า ยังเป็นเหมือนเดิมไหม rate กาชาเกมนี้ อุ้ย ไม่เหมือนเดิมนะเนี่ย โลเดียวได้เหรอ เดี๋ยวก่อน ไม่เอายานนะอ่าไม่ใช่ยานนะครับ เป็นหุ่นจริงๆ เอ้า อันแรกได้เลย ทุกคน ทุกคน มันคนละตัว เฮ้ยพี่ คนละตัว ซาคุเนะ ซาซาบี้ไม่ใช่ซาคุซาซาบี้มาทำไม เฮ้ย เอ้า กล่อง กล่องสาม เดี๋ยวกล่องท้ายยังมีอีกนะครับ เขาเพิ่ม rate ปะเนี่ย อันนี้มัน New Gundam ปกติไม่ใช่ Hi New โอ้โห มัน มัน อุ้ย เอายาน ยานตรงปกไหม โอเค ก็ยังดีครับ เอาไปอัพขั้นได้ ยานเมื่อกี้ อ่า อันนี้ของจริงล็อกเป้าหมายด้วยฮะ อันนี้ล็อกเป้าแล้วครับ เดทินี่มาแต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวมันมันก็ดีครับตัวใหม่เดทินี่แต่แต่คือ โอ้โหเท่นะ ของชินนะครับ Force Imperial ปะเขาอ่านว่าไงครับทุกคนผมอ่านไม่เป็นกันดั้มนะครับสามล่าง ของชินหมดแล้วครับ สุ่มสิบโลแรกได้ ยู อาร์ มาสี่อัน โอ้โห ถ้าเป็น reroll นี่คุณจะดีใจน่าดู แต่ไม่ใช่นะได้ซ้ำมาสองตัว วัด โอเค ไปผมไม่อยากเติมแล้วนะครับ ไม่อยากเติมเกมนี้แล้วจริงๆนะ ขอเลยจากใจขอไฮนิวตัวเดียวแล้วผมจะไม่ขออะไรอีกเลย ไฮนิวมันตัว limited นะครับ อุ้ย โอ้โห ไม่มีแฮะ ไม่มีสายฟ้าครับ ยังไม่การันตี ยู อาร์ ให้ แต่หวังว่าจะมี หวังว่านะ หวังว่าจะมีพลิกแพลงบ้าง สองตัวครับ สาม เฮ้ย นี่ไงพลิกแพลงมาจริง โอ้ นิวกันดั้ม ไม่เอานิว ถ้าผม ไม่อยากเติมแล้วนะ จากใจจริง ไม่อยากเติมแล้วจริงๆ นิวกันดั้มมาเยอะมากตรงนี้ไม่น่าสุ่มนิวกันดั้มตอนนั้นเลยแฮะ เปลืองมากๆนะครับ เอ้า ร้อนหลัง ร้อนหลังมา โอ้ ไม่มาแฮะ รอบนี้ มีไหม มีเป็นยานครับ ไป เพชรกระดันเหรอ ยานมาใหม่ครับ เดี๋ยวระหว่างนี้ผมจะขอออกไปดูก่อนครับ อยากรู้ว่ายานมัน limited ด้วยไหม ไหนเขาดูหน่อยว่ายาน limited ไหมครับ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดยานน่าจะไม่ได้ limited นะครับ ทุกคนจากที่ดูมาคือยานก็เป็น limited เหมือนกันครับ limited time support นี่ไง ยานก็เป็น limited เหมือนกัน โอเค แสดงว่าผมน่าจะต้องหาทั้งสองอันเลยนั่นเองนะครับ ทั้งยานทั้งตัว Hi New Gundam เหมือนกัน แล้วมันจะได้ให้หรือเปล่า ยังไม่มีภาพตัด ยังไม่มีภาพตัดนะครับตอนเนี้ย อย่าบอกนะว่าจะทำให้ผมไม่ได้กลับมาเล่นอีกแล้วอย่างนั้นหรือ เมื่อกี้เหมือนจะเป็นยานใหม่แล้วก็ได้คนขับมาด้วยนะครับ หุ่นคันใหม่นี่ไง คันนี้นะฮะ โอเค ต่อไป ห้าสิบโลแล้วนะครับ เหมือนจะดวงดีในโลสิบโลแรก แต่ว่าไม่ตรงปกสักเท่าไหร่ ไม่มีหน้าหน้าโผล่มาเลยนะครับ โอ้ย แต่ว่ามียานอยู่ มีโอกาสลุ้นยาน โอ้ ข้ามเลย ต่อไปเหลือ ห้าสิบโลสุดท้ายนะฮะ จริงอ่ะ ถ้าสมมติว่าเราได้ไฮนิวมาใช่ไหม แล้วถ้าผม มันมีแพ็คใหม่ด้วยนะครับ แพ็คของอันเนี้ยที่แบบ สองพันสามร้อย limited limit limited time ด้วยเหรอ นี่จะได้มาอีกหมื่น ก็คือเราสามารถ ผมสามารถสุ่มได้โดยที่ หมื่นสามพันสี่ร้อย เหรอ สามารถสุ่มได้น่าจะแบบ เกือบได้การันตีเลยครับ เอาอีกร้อยหนึ่งการันตีแล้วก็ไปแลกยาอะไรเงี้ย ถ้าระหว่างทางอ่ะมันออกไฮนิวได้ก็ถือว่าเราได้ครบในของเซตนี้ไปเซตของ limited นะครับ เราเป็นสายเก็บ limited ดีกว่า ไม่เอาสามดาว เอา limited ก่อน เดี๋ยวค่อยไปหาทางให้อัพมันแทนนะฮะ โอ้โห เริ่มเห็นถึงความเกลือ สี่สิบโลสุดท้ายครับ สี่สิบโลสายฟรี สามสิบโล อันนี้แหละ เหตุผลนี้แหละที่ทำให้เราผมไม่ได้กลับมา โอ้โห มันเหตุผลนี้เลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหม ทุกคน สิบโล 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 เรื่อยๆ เหลือหก สอง เอ่อ ยี่สิบโลสุดท้ายครับ เฮ้ย อันนี้ร้อนหลัง อันนี้มีแววอยู่ อ้าว ได้ ได้ ได้อยู่
これならいけるか。
ไม่มีสายฟ้า มีอันไหนไหม ขอยาก็ได้ครับ อุ้ย ออกมาแล้วหนึ่งอัน แต่ตรงปกหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่มาแล้วหนึ่งอันครับ ไหน ขอลุ้นหน่อย สาม สี่ ห้า หก อันนี้ ต่อไป โอ้โห ฟินิก ฟินิก นี่แหละครับผมทุกคนฮะ สุ่มมาร้อยโลครับ ออกตรงสายแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เหลืออีกกี่วัน สิบ กว่าวัน แล้ว Limited Time นี่มีเวลาบอกไหมว่าสามารถซื้อได้จนถึงวันที่เท่าไหร่ อ๋อ Limited Time คือได้ครั้งเดียวนะครับ ต่อ ไอ ดี ต่อบัญชีนี่เอง ก็เดี๋ยวเอาไว้คิดที่หลังแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ผมมาสุ่มสามเอ่อหนึ่งร้อยโลสามหมื่นเพชรให้ดูนะครับ ที่หายหายไปนานแล้วก็อย่างที่คนรู้ว่า <laughs> ทำไมถึงได้หายไปขนาดนี้นะครับ นี่เลยเหตุผลนี้เลย ไม่งั้นมันจะเสียหนักมากนะฮะ โอ้โห แล้วตัวของอันนี้เต็ม แต่ว่าถามว่ากันดั้มมีเยอะไหม อัปเดตปกติเลยครับ นี่ มันจะมีชาซาคุตรงเนี้ยเลเวลสามดาวครับ เพราะว่ายังมีข้างล่างที่ผมยังมีวัตถุดิบยังไม่ได้อัพอีก แล้วก็มีเกินกว่านั้นด้วยครับ มีไฮนิวมีตัวซ้ำเพียบเลยนะครับ ในบัญชีนี้ก็เสนอราคาได้นะฮะ <laughs> เสนอราคาได้นะครับผม นี่ประมาณนี้เลยฮะ นี่สามดาว หลายๆตัวชาซาคุก็สามดาวนะครับ แต่ยังไม่ได้อัพตรงนี้ ต้องเอาตรงนี้มาอัพ ตัวส่วนใหญ่อะใน patch ตั้งแต่แบบว่าช่วงช่วงของ Freedom อะจะสามดาวหมดนะครับ แล้วก็มาที่เจ้าชากับตัวของกันดั้ม จี พี ศูนย์ ศูนย์สอง ป่ะ ศูนย์สอง เอ ใช่ประมาณนี้ครับหลังจากนั้นก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะฮะ แต่ว่าก็ยังมีพยายามเข้ามาปั้นอยู่บ้างนะครับ ประมาณนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาสยังไงยังเหลืออีกตั้งสิบวัน เดี๋ยวผมมาดูอีกทีหนึ่งว่าจะสุ่มหา Limited อีกไหม แต่ถ้ายังเล่นอยู่ก็จะต้องสุ่ม เพราะว่ามัน Limited อย่างน้อยผมจะเอาแค่ตัวเดียวก็ยังดีนะครับ เอาตัวของไฮนูไฮนิวกันดั้มตัวเดียว แล้วก็ตัวของยาน support มาอีกหนึ่งลำให้ได้ แค่นี้จะไม่เอาสามดาวนั่นเองนะครับ ไม่งั้นมันจะเจ็บหนักเกินไปประมาณนี้ฮะ โอเค ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไป เจอกันฮะ <laughs>